เราสามารถครับ คือคนเราเนี่ย เราสามารถ ผมกำลังจะพูดถึง การที่คนเราจะสามารถ สัมผัสได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันดีจริงๆ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้วกำลังจะพูดถึงการรับประกันความสำเร็จด้วย อ่ะ มันเป็นอย่างนี้ครับ ตั้งแต่วิดีโอหมายเลข ห้าร้อยยี่สิบสี่ และวิดีโอ วิดีโอก่อนหน้านะ ไล่มาตามลำดับเลย ผมได้ ไอ้ บอกแนวทางที่ถ้าคนไปลองแล้วเนี่ย จะไปเจออะไรบางอย่างดีๆ ไปเจอคำตอบของชีวิต ไปเจอแบบฉบับ ไปได้ค้นคว้าได้รับสมองมากมาย มากมายเลย มันก็เยอะใช่ไหม วิดีโอหมายเลข ห้าร้อยสามสิบแปด ผมได้ ห้าร้อยสามสิบแปด ผมก็เลยมา มาระบุวิธีง่ายๆ ก็คือการที่เราฝึกนิสัยของการลงมือทำก็คือขยับโดยไปกำหนด กำหนดและบรรลุเป้าหมายเล็กๆ เช่นขยับไปอาบน้ำแปรงฟัน ไปทำการตื่นนอนตอนเช้าให้ดี ไปเดินอย่างมีความสุข ไปทำความสะอาดบ้าน การที่เราฝึกขยับไปบ่อยๆ ก็คือจากสภาพเดิมๆนะ แต่เราฝึกขยับไปบ่อยๆ ขยับทำบ่อยๆ ให้ ให้ร่างกายมันเคยชิน มันจะติดเครื่องเอง แน่นอนมันคือเรื่องของนิสัย มันคือเรื่องของอะไร อันนี้เนี่ยต้องไปลองทำเอง กำหนดและบรรลุเป้าหมายเล็กๆ แน่นอนเรามีความสุขกับมัน บางอย่างเราจะต้องเอาจริงเอาจัง บางอย่างเราจะต้องลุยเต็มที่ บางอย่างเราต้องผ่อนคลายสบาย มีห้วงบรรยากาศของการให้รางวัลชีวิต จากเป้าหมายเล็กๆนั่นแหละ จากนั้นครับ ในชีวิตหนึ่งเนี่ย วิดีโอหมายเลข ห้าร้อยสามสิบเก้า การที่ตัวเราเคยผ่านสิ่งที่มันเป็นงานเป็นชิ้นเป็นอัน เป็น masterpiece เป็นเป้าหมายที่สำคัญของชีวิต บ้างมันก็ดี บางทีมันเหนื่อยนะ แต่เราต้องอาศัยความกล้าหาญ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะริเริ่ม อย่างผมยกตัวอย่างว่า ผมจะชวนลูกผมว่า ลองสักตั้งสิ ลองคิดว่าเราเองจะทำส้มตำได้ยังไง ตัวลูกผมอ่ะจะทำส้มตำได้ยังไง แล้ว ไปค้นในวิดีโอเอง ไปตลาดเอง ซื้ออุปกรณ์เอง แล้วทำส้มตำ แล้วชิมส้มตำของตนเอง แล้วพัฒนาสูตรส้มตำของตัวเอง แต่มันไม่ใช่แค่ส้มตำ มันหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราคิดว่ามันยาก แต่เราอยากทำมัน เราไปเริ่มต้นแล้วจ่ายเวลากับมันให้มันนานๆ มันจะได้ใจ ผมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ มันจะได้ใจ มันจะได้การการเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านั้น อ่ะ จากช็อตที่ท่านตอบโจทย์ชีวิตท่านเองจากวิดีโอหมายเลขก่อนหน้า ห้าร้อย ต่างๆนะครับ จากการที่สร้างนิสัยแห่งการได้ไปทำ ดีใจที่ได้ทำดีๆ แม้เพียงเล็กน้อยนะครับ เป้าหมายเล็กๆ บรรลุเป้าหมายเล็กๆ กำหนดเอง อ่ะ การที่เราไปกำหนด ให้เราได้ไปเผชิญจนเกิดทักษะการเรียนรู้อะไรมากมาย แล้วก็เคยทำสำเร็จ ในงานที่เป็นชิ้นเป็นอัน เคยเผชิญความยากลำบาก อืม จากนั้นครับ วิดีโอนี้เนี่ยห้าร้อยสี่สิบ สิ่งที่จะรับประกันความสำเร็จ เป็นการเข้าถึงของดีในตัวคน เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ ถ้าใครที่ไปลองนะ ไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆ อยากให้ท่านเจอด้วยตนเอง แปลว่าอะไรครับ หยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ แต่ที่ผมขอร้องคือขอร้องให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เพราะว่าผมอยากพึ่งพาการที่ญาติทั่วไทยทุกคนดีขึ้น การที่พวกเราจะมากลมเกลียวกัน เป็นทีมที่ดีร่วมกัน แล้วส่งผลให้ด้านต่างๆ ในสังคมไทยเนี่ยดีขึ้น ผมหวังพึ่งพาอย่างนั้น ก็เลยบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เพราะตรงนี้เนี่ยผมจะเฉลยแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเราหยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วไปหาคำตอบที่มันยังเจ๋ง มันเป็นอย่างนี้ครับ กองทัพเนี่ย ที่สักแต่ว่ามามาเจอหน้ากันไปรบ <laughs> มันเป็นยังไงครับ แต่กองทัพที่มีหลักสูตรในการฝึกนักรบเป็นอย่างดี มีกิจกรรมในหลักสูตรที่มีคุณภาพ ก่อนจะออกรบเนี่ย เขาวิเคราะห์ข้าศึก เขาวิเคราะห์เจตนาของผู้นำ เขาวิเคราะห์เจตนาต่างๆของ ของประเทศนั้น ของนักรบนั้น เขาพิจารณาการวางกำลัง การส่งกำลังของข้าศึก แล้วเขาวางแผนการรบ ก่อนจะออกรบเนี่ย เขามีการไอ้ซักซ้อมความเข้าใจโต๊ะทรายในระดับใหญ่ ระดับหน่วยรอง เขาไปซักซ้อมกันหมด แล้วเขาเคยฝึกร่วมกัน เคยซักซ้อมแผนต่างๆร่วมกัน จนเกิดความกลมเกลียว เกิด ซิงโครไนซ์ นะครับ ลงตัวกันได้ดี แปลว่าอะไรครับ เขาเคยเล่นกันมาหลายแผนแล้ว แผนนี้มันอาจจะคล้ายกับแผนนั้น ทุกคนก็รบกันได้แบบถูกจังหวะลงตัว แปลว่าอะไรครับ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเป้าหมายเล็กๆ หรือเป้าหมายที่มันเป็น masterpiece เป็นแบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญที่สุดคือการ set set ความพร้อม เซตการเริ่มต้น การบิวอารมณ์ การมีอารมณ์ความรู้สึกที่ดี มันคืออะไรงานนี้ ฉันจะชอบมันอย่างมาก เฮ้ย งานนี้เราจะไม่สักแต่ว่าทำ แต่เราจะรู้ว่า เอ้ย เราควรจะทำแบบไหนดีล่ะ เฮ้ย ฉากกรรมตรงหน้านี่มีคนมาด่าเรา มีเรื่องอย่างนี้เราจะจัดการกับมันยังไงดี เราจะเล่นกับมันยังไงถึงจะดีที่สุด นี่แหละนะครับ เซตก่อนตั้งก่อน การคิดเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลย บางทีนะ การคิดไม่เสียเงินสักบาทเลย โดยเฉพาะการที่เราคิดแล้ว เอ้ย ความคิดนี้มันไม่ดีหรอก อย่าเพิ่งไปพูด คนที่พูดไม่ไวไม่ใช่คนไม่จริงใจนะครับ แต่เขาคิดก่อน โอเคไหมครับ ผมเองก็ไม่ได้ฝึกมา ผมเพิ่งรู้นะครับ ไอ้เคยบรรลุเป้าหมายเล็กๆ ขยับจนเป็นนิสัยที่ดี ทำการบ้านจนได้คำตอบมาหมดแล้ว ผมก็บอกไว้ในวิดีโอหมดแล้วเนาะ จากนั้นเนี่ย เฮ้ย คุณน่ะ คุณก็เป็นคนทั่วๆไปอะแหละ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เคยผ่านผลงานระดับ masterpiece เคยบรรลุเป้าหมายระดับ masterpiece มาแล้วหลายๆครั้ง คุณเป็นคนมีของ แต่สิ่งที่จะทำให้เข้าถึงความมหัศจรรย์และความสำเร็จ เป็นการรับประกันความสำเร็จได้ง่ายก็คือ การเซตก่อน การบิวก่อน การเตรียมความพร้อมก่อน อะไรอะ ทีม ที่มาเล่นแบบนี้ด้วยกัน แน่นอนครับ ผมเจอคำตอบที่ทำให้ชาติบ้านเมืองสังคมเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอะไรหมดแล้ว บอกในไว้ในวิดีโอหมายเลขต่างๆหมดแล้ว แต่ เคยขยับจนขยับได้คล่องเป็นนิสัย เคยผ่านผลงาน masterpiece อ๋อเข้าใจว่า หยุดก่อนดูก่อนเซตก่อนให้ดี แล้วลุย ขอความ ดีทั้งปวง นะครับ จงเกิดกับพวกเราซึ่ง ชีวิต เราลิขิตเอง นะครับเรากำหนดเอง ขอเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนนะครับหวังพึ่งพาการที่จะ เจริญงอกงามขึ้นมันคืออะไรครับไอ้ที่เซตทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกมชีวิตเนาะกลายเป็นการอยู่ในเกมที่ดีก็คืออยู่ในกิจการที่ดีอยู่ท่ามกลางคนที่รักรู้สึกดีต่อกันเพราะเราเซตมาแล้วไง เราเซตแล้วเราทำจนมันคุ้นเคยอยู่อย่างนั้นแปลว่าอะไรครับผมจะเจอกลุ่มคนที่เป็นบริษัทที่ดีเป็นชุมชนที่ดีเป็นโครงข่ายที่ดีเป็นสหกรณ์ที่ดี ต่อไปเป็นหน่วยงานที่ดีนะครับเป็นคู่รักเป็นครอบครัวที่ดีเป็นคนที่รู้ว่าอืมอ่ะก็นั่นแหละเราเลือกได้เราจะเลือกที่จะพาชีวิตตัวเองไปผ่านกิจกรรมคุณภาพแล้วทำให้เรามีความรู้ความสามารถกลายเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น อยู่ต่อหน้ากันเนี่ยเราจะคดโกงทำร้ายกันรูปแบบใดก็ได้แต่เราไม่ทำแล้วเราจะถอดถอนแล้วเราจะมารักรู้สึกดีและทำดีต่อกัน ให้ดีเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่เราจะเริ่มต้น ค่อยๆลดสิ่งที่ไม่ดีแล้วพัฒนาต่อไปได้ มันเป็นไปได้หมด นะครับจะเป็นศูนย์ทางศิลปะวิทยาการทั้งปวงซึ่ง จะนำทางสังคมไทยเนี่ยไปสู่ความเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในหลายๆรูปแบบ ทำได้หมด ซึ่งมันจะทำได้เพราะอะไรครับ ได้โปรดเปิดโอกาสให้ญาติทั่วไทยได้ลองเล่น ในสิ่งง่ายๆที่ชัดเจนแน่นอนมันมีการดีจากแก่นดีในขอบเขตด้วยนะครับก็ดีในเอื้อมดีในขอบเขตเป็นเขตทดลองดีพิเศษเป็นเขตทดลองสร้างสรรค์ให้ดีเป็นพิเศษ สนใจใส่ใจสนใจใส่ใจเป็นพิเศษสนใจได้ใส่ใจได้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นจากหลักเครื่องมือกลไกนะครับการที่เราจะพัฒนาวิทยาการทั้งทางโลกทางธรรมให้ก้าวล้ำไปพร้อมๆกับการพัฒนาองคาพยพปัจจัยเครื่องมือกลไกสำคัญก็คือ กายใจของมนุษย์สมองของมนุษย์นี่แหละนะครับ เรามาลองกันดูนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอความกรุณาครับให้ข่าวสารนี้กระจายไปทั่วพวกเราชาวไทยทุกคนน้องดามก็เพิ่งค้นพบวินาทีนี้แหละก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟัง